สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวศรสตอรี่ครับ
เขากำลังหยอกกัน
หยอกกันนะฮะ
เขาเขาบอกว่าหยอกกันก่อนรอรถปูน
อ๋อไม่ได้อยู่
เอาแล้วโดนแกล้งฮะโดนแกล้งแต่เราต้องรีบถอยก่อนฮะ
ตอนนี้แอดชิดก็จะเป็นหนุ่มแล้วหอมนึงที่ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ
อื
เออ
ครับ เขานั่ง
รถชิดรถปูนมากี่โมง
ที่ฐานปู่เหรอครับ
เก้าโมง
เพอเพอๆไม่แน่นะอาจไปสิบโมงก็ได้
วันนี้เหรอ
ต้องหา
มีใครไปเคาะก๊อกก๊อกไหมคะ
นี่ของหา
อุ้ยทำไมมีแต่คนลุมแอดชิดเนาะ
ชิด ชิดพี่ยังไม่ได้รถเลยเหรอ
รถอะไร
นี่น่ะ
อ๋อพี่อยากจะรถด้วยเหรอ
เอออยากเหมือนกัน
เอาไปไปไป
ไหม
แอนบอกขอสร้างภาพหน่อย
เออช่างภาพช่างภาพ
กล้องผู้ใดเนาะทำไมบ่เห็นคนเลย
แล้วแล้วเอาดินออกด้วยนะพี่
อ่ะเออ
ดินที่อยู่
ครับ
คัน
ครับ
เพราะว่ามันจะ
อ่ะเฟิร์นดูกล้องให้แม่หน่อย
กล้องผู้ใดไม่เห็นคนเลย
นู่นน่ะ
บ่เห็นคนเลยแบบนี้ เห็นแต่ปูนไม่เห็นคน คนไม่หล่อเท่หรือเปล่า
น้ำรอนะคะ ระหว่างที่รอรถปูนนะคะมาเนาะซึ่งลุงพลก็มาแต่เช้าเพราะว่า
แล้วชิดบอกว่าให้เอาให้เอาดินออกจากตัวบล็อก
ดินเออดินจากบล็อกอะเอาออกแล้วก็ลดบล็อกให้เปียกด้วยพี่
ใช่ลงบอกให้เปียกเนาะเวลาเทปูนไปมันจะได้ติดใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง ฉีดเข้าร่องแล้วนะพี่นะให้มันยุบให้ดินมันยุบ
เอฟซีพาเดินดู
ครับผมสวัสดีครับผมกินกาแฟผมกินกาแฟแล้วก็มาเสาเหรอ
ปลั๊กไฟเก็บมาเลย ปลั๊กไฟเก็บออกมาเลย แล้วรถต้องมาเหยียบแล้วเก็บมาไว้
งานเสร็จเร็วมากเลย
เสียบปลั๊กอยู่หรือเปล่าไม่รู้
ตายแล้วก็แบบ ไม่ได้เอาน้ำใส่
ไม่มันมีน้ำอยู่เนี่ย
ม้วนม้วนไว้แล้วมั้ง
ได้หรอวะแค่นี้
เหลือแต่ทำความสะอาด แล้วแล้ว
ไม่อยากไป
ไปข้างหน้า แต่ต้อง
บายเลย
ค่อยๆทำไป
อยากไปไม่บายน้ำ
ก็เล่นนะ แปดไม่ได้ไปถูก
เออถ้าแปดแล้วลงเลยลูก
อย่ามาฮอดแปดเลย
เอาโทรศัพท์ไปไปลง
เปียกถัง
จะก็ได้
พ่อพื้นดูตาหน่อยสิ แจ๋วไหมพ่อแจ๋วไหม
ใช้งานได้แล้ว
ใช้งานได้แล้ว
คือตอนนี้เนี่ยมันหลายยาโพด
แจ๋วไหมพ่อ
มีแต่คนซื้อยาให้เลย
พวก
ยาโพด
ยาอะไรมั่งอะ
ไม่รู้ยาอะไร
เดี๋ยวไม่ยอมพูดคำนี้เลยแจ๋วไหมพ่อ
เดี๋ยว
แจ๋วตลอดอะ
เออลืม
ฮะ
เดี๋ยวจะลง
รถไปแม่เตี้ยลูกรถไฟฟ้า
ยังไม่แปดเลยยังไม่ฮอดแปดเลยไปไหนอ่ะ
แจ๋ว
แจ๋วเยอะมาแจ๋วแต่เช้า
แต่ว่าคือไม่ฮอดแปด
ยอดตลอด เอามันยี่สิบปุ่น
ฮะ
อันนี้คลิปละสามสิบก็มี
อะไรพ่อ อะไรอะ
ไอ้คลิป
ทำไมอะ
คลิปละสี่สิบเจ็ดนาที
ของพ่ออะ เขาเรียกคลิปหรือนะพ่อ
เอ้าถ่ายคลิปเนี่ย
ว่าเป็นไรสดเดี๋ยว
ถ่ายคลิปไปมันลืมปิดเนี่ยเอาโหลดไปเลย
พี่เกียรติ
เอาสวัสดีครับช่าง
ครับผม
ครับ
สี่สิบเจ็ดนาที
FC เอาไปวางไว้ที่ถุง
นะครับ
ที่เห็นขี่รถออกไปข้างนอกเลย
มีอะไรให้ช่วยหน่อยเนาะ
ก็กวาด รอรอรถปูนอย่างเดียวครับ
ใช่ตอนนี้รอรถปูนนะ
หาบักจกเตรียมสิ
ครับ ผมมีกระทามาให้อยู่
อืมอืมอืมโอเค
กระทามกวาดปูน ก็รอ
ตอนนี้เราก็เตรียมตัวรอรถปูนนะคะ FC แอนก็ฉีดน้ำรอไปก่อนนะคะ ปูนอย่าลืมนะ
เอาไปกินน้ำมันเขาเนี่ย เอาเสียบเสียบ ก็เจ็บเลย
อืม
ไงเนาะ แต่งานพ่อไม่ไป ไม่ไปไม่ออก
ให้รองเท้านี่มันใส่สบาย มันเบา มันเบามันไม่หนัก
กินเลยนะ
กินกิน
ปล่อย
สั่งตัวนี้ไว้เพราะว่าเนี่ยลืม
นะคะทุกคน บ๊าย
อัปเดตไปด้วยกันนะครับ
โอ้ โทรศัพท์ยี่ห้อหยังเนาะคือดังดีแท้
ไม่ได้ค่ะ เอ้าผู้ส่งให้ จอตาเลย ต้องใส่เด้อพ่อต้องใส่แว่นตาเด้ ขนาดขนาดเฮ้าเนี่ยมอง มองแบบตาเปล่าๆเอายังแสบตา ไม่เป็นไรลุงจิมลุยปูนเลยสบายเชื่อเถอะ ขาลุงจิมแข็งแรงมาก ลุงจิมโทรศัพท์คุณลุง ลุงจิมลุงจิมต้องซื้อ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องนะครับขอบคุณครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ